ครูเต้ยทำร้ายร่างกายอดีตภรรยาจริงหรือเปล่าเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมให้ฟังกันเช่นเคยนะครับภาพมันเห็นอยู่นะครับว่ามีรอย ทำร้ายร่างกายครับแต่เราไม่รู้นะครับว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงแต่พอมีกระแสข่าวออกมาเนี่ยก็มีคนมาชี้แจงต่างๆนานาทั้งฝั่งครูเต้ยทั้งฝั่งขนมอดีตภรรยานะแล้วก็ฝั่งแฟนใหม่ของขนมด้วยบอกว่าถ้าแตะต้องแฟนผมอีกทีหนึ่งไม่ยอมแล้วนะโอ้โหกระแสโซเชียลเรื่องนี้ดังมากและ เรื่องนี้มันก็เหมือนยืดยาวมาเนาะประเด็นสังคมเกี่ยวกับพ่อแม่ลูกแล้วเขาก็มีลูกด้วยจริงๆแล้วไม่น่ามีเรื่องราวอะไรแบบนี้ออกมาเลยเห็นแก่ลูกตัวน้อยๆหน่อยได้ไหมต่างคนต่างจบไปแล้วเนี่ยก็ก็ก็ควรจบไปทำหน้าที่พ่อแม่ไปต่างคนต่างใช้ชีวิตไปทุกอย่างที่เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย ส่งผลต่อจิตใจเด็กมากนะ digital footprint ไม่หายไปไหนนะแต่ครูเต้ยเองนะครับก็ออกมาชี้แจงว่าจริงๆแล้วเขาอะไม่ได้เป็นคนทำร้ายร่างกายนะ เขาไปห้ามแบบว่า เอ่อเด็กๆจะจกตาเฉยๆก็อาจจะมีปัญหากันแล้วครูเต้ยเข้าไปห้ามหรือเปล่าและคนที่ก่อปัญหาคือใคร มีชาวโซเชียลคาดเดาครับว่าอาจจะเป็นน้องของครูเต้ยที่เคยออกโหนกระแสแล้วแบบว่าค่อนข้างจะโวยวายนิดนึงก็ไม่รู้ว่าเป็นคนทำหรือเปล่าหลายคนบอกว่า คือไปห้ามแต่ขนกันไปเป็นสิบแล้วก็ในในรูปเนี่ยมีถืออะไรไว้ด้วยใช่ไหมล่ะก็ไม่รู้ว่าใคร ในกระแสโซเชียลก็ยังดำดิ่งลงมาอีกครับว่าเดี๋ยวรอคลิปเปิดอ่ะมันต้องมีอะไรแน่นอนว่าเฮ้ยใครเป็นตัวต้นเรื่องและใครเป็นคนหาเรื่องซึ่งตอนนี้คลิปยังไม่เปิดเผยออกมาใช่ไหมครับต่างคนต่างแบบ โจมตีกันอ่ะเขาเรียกว่าโจมตีกันอ่ะฝั่งครูเต้ยฝั่งน้องครูเต้ยก็โอ้โหทีมงานก็ออกมาซัดกลับว่าเฮ้ยพูดกันดีๆนะยังไม่ได้ทำอะไรแต่ฝั่งที่อยู่ฝั่งขนมเอง ก็ ไม่รู้ว่าได้ข่าวจริงหรือเปล่าก็ก็ออกมาปกป้องเนาะว่าคนโดนทำร้ายอันนี้เราก็ต้องมาคาดเดากันครับว่าไอ้รอยบาดแผลตรงนั้นน่ะมันเกิดขึ้นจากอะไร อาจจะเป็นการแบบว่ากระทบกระทั่งกันเล็กน้อยแล้วมีการห้ามปรามกันแล้วแบบ มีรอยขีดข่วนหรือเปล่าแบบจังหวะดึงกันมันก็เป็นไปได้ถูกไหมหรือว่า ต้นเหตุคือมันมีวันสำคัญของเด็กน้อย แล้ว ใครไปสร้างประเด็นไหมอ่าสมมุติว่าถ้าเป็นฝั่ง น้องครูเต้ยหรือฝั่งครูเต้ย ไปอยากปะทะด้วยอาจจะมีความไม่ชอบกันโดยส่วนตัวหรือเปล่าสำหรับแฟนเก่าและแฟนใหม่ แล้วก็น้องก็เดือดร้อนแทนอาจจะมีคำกระทบกระทั่งกันแบบเบื้องหลังที่เราไม่รู้ไหมเขาอาจจะคอยแซะกันอยู่ตลอดเวลาก็ได้ มันก็เป็นไปได้หมดครับหรือว่าจริงๆแล้วเรื่องราวนี้ไม่ได้มีอะไรเลยอาจจะเข้าใจผิดกันแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีการกระทบกระทั่งกันก็แล้วและก็มีการห้ามปรามกัน มันก็เป็นไปได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้แฟนคลับฝั่งครูเต้ยทีมงานครูเต้ยแล้วก็แฟนคลับฝั่งแฟนใหม่ขนมและตัวขนมเองก็ต้องใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆที่จะ โพสต์หรือว่าจะคอมเมนต์อะไรออกไปเสนอความคิดเห็นได้ครับแต่ว่า ยังไม่เห็นความจริงก็อย่าเพิ่งไปด่าทอกันต่างๆนานาผมเชื่อว่าเดี๋ยวครูเต้ยก็ออกมาแถลงแน่นอนว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงส่วนฝั่งขนมและแฟนขนมเองก็คงจะมาชี้แจงอะว่าเรื่องราวเป็นยังไงแต่ย้ำไว้นะครับเวลาคนมีปัญหากันเขาจะชี้แจงฝั่งที่เขาคิดว่าตัวเองถูกเสมอซึ่งบางทีอะจุดตรงกลางมันก็มีที่จุดเริ่มต้นเป็นยังไงอ่าหวังว่าถ้าออกโหนกระแสอีกพี่หนุ่มก็หาจุดตรงกลางแน่นอนครับพอมีจุดตรงกลางปุ๊บฝั่งสองฝั่งก็จะเถียงกันไปเถียงกันมาเถียงกันไปเถียงกันมาเราลองมาลุ้นกันนะครับว่าการเถียงกันเนี่ยมันจะฟังความจริงบ้างหรือเปล่าฟังความจริงและเหตุผลบ้างหรือเปล่าและเขาจะเข้าใจกันได้หรือเปล่าผมหวังว่านะครับเหตุการณ์นี้มันจะจบไปแบบอย่างง่ายดายและราบรื่นเพราะว่ามีเด็กอยู่ในนั้นด้วยนะอย่าลืมถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่แล้วคุณมีปัญหากันจะกระทบกระทั่งกันยังไงคุณเชิญเลยครับแต่คุณคิดถึงหัวใจเด็กด้วยนะครับเด็กไม่รู้เรื่องอะไรนะคุณทำให้เขาเกิดมาด้วยความรักคุณย้ำอย่างนั้นไม่ใช่หรอแล้วคุณทำแบบนี้ทำไมหรือว่าถ้าคุณครูเต้ยเขาไม่ได้เป็นคนสร้างเรื่องเองแต่น้องเขาเป็นคนทำคุณก็ต้องไปควบคุมพฤติกรรมของน้องตัวเองถูกไหมมันไม่ควรเลยน้องตัวเองก็ไปดำเนินชีวิตของตัวเองรู้ว่ารักพี่ปกป้องพี่อันนี้พูดถึงสมมติว่าถ้าเป็นเหตุการณ์ที่น้องไปหาเรื่องหรือครูเต้ยเป็นคนไปหาเรื่องนะส่วนถ้าเกิดว่าฝั่งแฟนขนมหรือตัวขนมเองอ่ะคอยพูดแซะคอยแบบนู่นนั่นนี่เล้าอารมณ์มันก็ไม่ควรต่างคนต่างเลือกทำไปครับสิ่งที่ต้องมากระทบกระทั่งกันนะไปช่วยกันดูแลเด็กหัวใจเด็กที่ควรดูแลและคุณก็ใช้ชีวิตตามส่วนที่คุณมีความสุขไปดีกว่าไหมดีกว่าเอาเวลามากระทบกระทั่งกันไหมใช่ไหมครับก็วานแฟนคลับทุกฝ่ายนะเข้าใจกันด้วยแล้วแทนที่จะมาเข้าข้างใครสักคนหนึ่งลองบอกเขาดีๆครับว่าเอออย่ามีปัญหากันดีกว่าไหมให้กำลังใจกันแนะนำทำในสิ่งที่ดีๆต่อกันไม่ต้องมีปัญหากันอะไรที่ผิดพลาดกันไปแล้วก็จบไปแล้วก็อโหสิกรรมให้กันดีกว่าไหมจะได้ไม่ต้องเกิดปัญหาถูกไหมครับอ่ะฝากส่งกำลังใจให้กับน้องตัวน้อยด้วยนะครับผมเป็นห่วงหัวใจเด็กมากๆแล้วก็ส่งกำลังใจให้ฝั่งครูเต้ยทั้งตัวครูเต้ยน้องครูเต้ยแฟนคลับและก็ฝั่งขนมแฟนขนมและทุกคนด้วยแล้วกันนะครับขอให้เรื่องจบอย่างราบรื่นแล้วกันนะและติดตามต่อไปว่าเรื่องราวเป็นไงเดี๋ยวเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอามาอัปเดตให้ฟังแล้วกันนะครับก็คุยกันแบบนี้แหละเนาะเดี๋ยวเจอกันครับ